เมื่อพี่น้องร้องเพลงนมัสการ พี่น้องรู้สึกอะไรไหมครับ หรือว่าเฉยๆสนุก พี่น้องเมื่อขณะร้องเพลงน้ำตาไหลออกมาเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับเพลงแต่ละเพลงวันนี้ หนุนใจเรามาก หนุนใจจริงๆ พระเจ้าเที่ยงแท้ ใช่ไหมครับ พระเจ้าเที่ยงแท้ไหมครับ เมื่อเรามีภาระ เมื่อเรามีปัญหา พระเจ้าช่วยเราไหมครับ เอเมน นะครับเราต้องการใครครับ ข้าต้องการพระองค์ ขออภัยครับผม ขออภัยพี่น้อง <laughs> นะครับ เมื่อเรานมัสการพระเจ้านะครับพี่น้อง เราทุกที่มาเนี่ย เรามาหาใครครับ เรามาหาใคร เราได้พบพระเจ้าไหมครับ เราได้พบไหมครับ พบที่ไหน พบที่ไหน เห็นไหมพี่น้องครับ เมื่อเรามาคริสตจักรทุกครั้งนะครับผมเชื่อว่าในแต่อาทิตย์เนี่ยเราวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยทำงาน เราเจอปัญหามากมาย เจอคำถามเจอภาระมากมายบางทีเราไม่ได้มีคำตอบ บางทีจะต้องต่อสู้กับผู้ร่วมงาน ต่อสู้กับหลายๆอย่าง แล้ว ไม่มีใครช่วยเรา ใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้า วันอาทิตย์ คือวันที่เราจะมีกำลัง เพราะว่า เราได้รับกำลังจากพระเจ้า เอเมนไหมครับ นะครับหนุนใจพี่น้อง ทุกครั้งที่มานมัสการพระเจ้าให้เราพบพระองค์จริงๆ ไม่ใช่ร้องเฉยๆ นะครับไม่ได้ร้องอย่างเดียวแต่ว่าใจของเราอะ สัมผัสกับพระเจ้า มันจะทำให้มีกำลังมากขึ้น เราจะรู้ว่าพระเจ้าช่วยเรา ขอโทษนะครับพี่น้อง โอเค ขอจะตั้งตัวนิดนึง นะครับ มันเป็นความประทับใจนะครับเมื่อร้องเพลงนะครับเราได้สัมผัสกับพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา นะครับพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเรา พระเจ้าจะแตะต้องใจ คนที่มีปัญหานะครับ เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าถ้าออกมาจากปากเราเฉยๆ ออกมาจากความรู้สึกเราเฉยๆออกจากความคิดเราอย่าแค่นั้นแต่ถ้า มาจากใจนะครับพี่น้องพี่น้องจะรู้ว่าพระเจ้าช่วยเราจริงๆ นะครับพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราจริงๆ เมื่อเราร้องเพลง เมื่อเราเอ่ยพระนามพระเจ้า นะครับพระองค์ไม่เคยปฏิเสธเรา อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อเราอยู่ที่ไหนก็ตามร้องออกพระนามพระเจ้าเจออะไรพระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าสามารถแตะต้อง พระเจ้าสามารถช่วยท่านได้จริงๆเอเมนไหมครับ นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ จริงๆมีหลายอย่างจะพูดแต่ว่า พระเจ้าได้หนุนใจว่า เช้านี้ได้สัมผัสพระเจ้านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจมาก แล้วก็หนุนใจนะครับว่าบางทีเราลืมไปว่าเรามีพระเจ้าเที่ยงแท้ บางทีเราลืมไปว่าเรามีพระเจ้าช่วยเราได้ บางทีเราลืมไปว่า เรามาหาพระเจ้า เราขาด นะครับในเช้านี้ เพลงก็ได้หนุนใจเราแต่ว่าเราต่อไปเราจะมีพระเจ้าของพระเจ้าหนุนใจเราอีกนะครับ โอเคขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับคริสตจักรเอกชัยยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วตบมือต้อนรับซึ่งกันและกันนะครับในเช้านี้หันทางซ้ายทางขวานะครับ หันไปทางซ้ายบอกยินดีต้อนรับทางขวามือยินดีต้อนรับนะครับ ในเช้านี้เราต้อนรับซึ่งกันและกันมานมัสการพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าในความรักของพระองค์นะครับเราได้เจอกันนะครับ โอเคครับ เราเข้าสู่นมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ บทชวนนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทที่พระธรรมสดุดีบทที่27ข้อ4นะครับพระธรรมสดุดี บทที่27ข้อ4เราอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระยาเวห์ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา คือข้าพเจ้า ของ ตลอดวันและแห่งชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระยาเวห์ และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระยาเวห์ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา คือที่ข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระยาเวห์ และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเราจะถวายเพลงด้วยกันนะครับในบทที่22นะครับสรรเสริญสรรเสริญนะครับเชิญพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันนะครับ สรรเสริญแด่พระเจ้า พร้อมกันครับ ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทยพระยอมพีพระชนไถ่บาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนทุกชาติหมดบาปหมดเวรสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ความรอดอันสมบูรณ์เราได้เพราะโลหิตไทยผู้ใดเชื่อพระสัญญาจะรับชีวิตใหม่ คนบาปจะเลวร้ายสักเท่าใดก็รอดได้พระเยซูประทานความรอดแก่ผู้วางใจ สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู พระองค์สอนถึงสิ่งใหญ่ซึ่งได้ทรงกระทำยินดีที่พระเยซูพระบุตรเป็นผู้นำปาราใจนักหนาเมื่อเราเห็นพระเยซู เป็นผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ซึ่งเราเฝ้าดู สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้า พระบิดาเจ้าในเช้านี้เราทั้งหลายอยู่ที่นี่ร่วมกันเพื่อจะสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่สมควรเราทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์เป็นพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ พระบิดาเจ้าในเช้านี้เราขอบคุณพระองค์ที่อยู่ร่วมกันที่นี่พระองค์เจ้าก็ขอเทพระพรลงมาเหนือเราทั้งหลายในที่นี่อวยพรเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ อวยพรพระเจ้าของพระเจ้าที่มาทางผู้รับใช้ของพระองค์มาถึงเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าให้เป็นพระธรรมแห่งพระพร เป็นกำลังให้กับเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าในเช้านี้เราขอถวายทั้ง พระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ขอพระเจ้ารับเกียรติจากเราทั้งหลายด้วยในเช้านี้เราขอสรรเสริญและนมัสการพระองค์ทุกอย่างขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าครับเชิญพี่น้องนั่งลงนะครับ ขอบคุณพระเจ้าเวลานี้เราจะฟังพระเจ้าของพระเจ้าด้วยกันนะครับจากครูศาสนานิเวศนะครับพระคำของพระเจ้าจงแบกกางเขนของตนนะครับ มอบเวลากับอาจารย์ครับ